PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกราบสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีประสบการณ์ มาแชร์เช่นเคยครับ วันนี้เป็นคิวของลำโพงบลูทูธ ยี่ห้อ Empire 7 นะครับ ก็เครื่องนี้นะครับเป็นบลูทูธของลูกสาว เห็นบอกว่ามันชาร์จไม่ได้ละ ไม่รู้มันมีปัญหาอะไร นะฮะ โอเคครับติดตามชมครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาสังเกตกันที่รูชาร์จกันก่อนนะฮะ นะฮะปกติเราจะชาร์จผ่านช่องนี้ฮะ น่าจะเป็นพอร์ต Type C นะฮะ ตัวนี้ ผมเอากล้อง มาส่องดูนะฮะ ไอ้ตรงรูชาร์จเนี่ย ไอ้ตัวไส้ในมันไม่เหลือแล้วฮะ เนี่ยฮะ มันหักออกไปหมดแล้วฮะเนี่ย เดี๋ยวเราคงต้องมาเปลี่ยนพอร์ตตัวนี้กันนะฮะเดี๋ยวต้องมาถอดดูว่าจะเปลี่ยนพอร์ตได้ไหมผมเคยซ่อมไปเครื่องหนึ่งฮะ ไอ้เครื่องนั้นไอ้ตัวเมนบอร์ดมันหักหมดนะฮะมันช้ำหมดแล้วก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมบัดกรีไอ้ตัวพอร์ตตัวเนี้ย เข้าไปไว้เหมือนเดิมได้คราวที่แล้วผมก็เลยต้องแปลงเป็น ลักษณะพอร์ตกลมแบบตัวเนี้ยฮะแล้วก็เสียบชาร์จเอา เดี๋ยวตัวนี้เรามาดูกันฮะว่าจะแก้ไขแบบไหนเดี๋ยวเบื้องต้นต้องหาวิธีแกะกันครับเพราะว่าลำโพงตัวนี้นี่ ค่อนข้างปิดมา รัดกุมอยู่ฮะ แต่ตำแหน่งนี้มันมีให้แกะได้ฮะเดี๋ยวผมจะแกะดูตรงนี้ก่อนฮะ มันเป็นฝาครอบ นะฮะ แกะออกมาก็จะเห็นบอร์ดฮะบอร์ดตัวนี้ก็ถอดออกมาไม่ได้นะฮะ แต่เราจะมองเห็นขาตัวพอร์ตตัวนี้ฮะ เดี๋ยวลองส่องดูนะฮะ โอเคฮะไอ้ตรงขา พอร์ตตรงนี้ก็หักแล้วฮะตัวยึดเนี่ย ตัวยึดขาด้านซ้าย แต่ดูเหมือนบอร์ดจะยังไม่ช้ำเท่าไหร่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองดูว่าจะเปลี่ยนพอร์ตตัวนี้ได้ไหม นะฮะหาวิธีแกะกันนะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ย มันไม่มีให้ขันน็อตตรงไหนนะฮะ เนี่ยต้องเปิดหัวท้ายออกฮะ เอาลื้อกันฮะ นี่ฮะเปิดหัวท้ายออก เสร็จแล้วคงต้องเอาผ้าตัวเนี้ย ที่คุมไว้ฮะออก ถึงจะสามารถแกะบอร์ดตัวนี้ได้ โอเคฮะให้เพื่อนๆคลี่ออกนะฮะ คลี่ผ้าออกเดี๋ยวเราดูว่าเราจะดึงผ้าออกได้ไหม ต้องสองด้านนะฮะ เขาจะติดกาวไว้ฮะเนี่ย ให้คลี่ผ้าออกฮะ เดี๋ยวค่อย ใส่เข้าไปใหม่นะฮะ ประกอบมาค่อนข้างรัดกุมเลยฮะ ไม่รู้ตอนทำเสร็จแล้วประกอบกลับจะได้เหมือนเดิมหรือเปล่า นะฮะ ลองดึงดูนะฮะไม่ออกฮะ เข้าได้ก็ต้องออกได้แหละฮะ <laughs> ต้องพยายามนะฮะเดี๋ยว หาวิธีฮะตัวนี้คงต้องถอดด้วยฮะเนี่ย โอเคฮะแกะฮะ เป็นซิลิโคนนะฮะ ฝาครอบตัวนี้ ลองดูนะฮะหาเหลี่ยมหามุมที่เขาเป็นตำแหน่งที่เขาเป็นขาล็อกนะฮะ จะต้องมีตำแหน่งขาล็อกอยู่ฮะ ทำมาค่อนข้างกระชับมากฮะ อ๋อเป็นตัวล็อกเล็กๆเล็กๆอยู่นะฮะเนี่ย ตัวฝาล็อกปุ่มหน้าฮะเนี่ย เป็นกาวติดด้วย แกะได้เปล่าไม่รู้นะฮะ ผมต้องแกะออกมาก่อนนะฮะ เป็นลักษณะกาวสองหน้าเลยนะฮะ แกะมาก่อนฮะ เดี๋ยวเราค่อยติดเข้าไปใหม่นะฮะ กาวยังเหลือไหมเอ่ยยังเหนียวอยู่นะฮะ หลังจากนั้นก็แกะน็อตฮะเนี่ยมีน็อตยึดอยู่ แกะควงเล็กๆนะฮะแกะ เพราะว่าเราต้องเอาผ้าตัวนี้ออกนะฮะก็เลยต้องแกะตัวนี้ นะฮะ นะฮะผ้าที่ ขอบบอร์ดตัวนี้ออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผ้าที่คลุมบอร์ด ถอดได้ยังเอ่ย ลองดึงดูนะฮะ กระชับหน้าดูเลยฮะ นะฮะ ต้องขยับย่นแบบนี้ฮะ หมุนขยับแบบนี้ฮะแล้วก็ดึงออกฮะ โอเคออกมาได้แล้วฮะ โอเค ใจเย็นๆนะฮะ ครับก็ค่อยๆแงะฮะ มันมีกาวสองหน้าอยู่ฮะเนี่ย ออกแล้วฮะเนี่ย ถ้างัดก็หักนะฮะเนี่ย เขาจะติดกาวสองหน้าไว้ อ่ะ คราวนี้เราก็จะเห็นไส้ในแล้วฮะ ไส้ในบอร์ดที่เราต้องจัดการ จริงเราต้องมาจัดการเจ้าบอร์ดตัวนี้นะฮะเนี่ย ถอดออกมาฮะโอเคฝานี่ผมแยกเก็บไว้ก่อนนะฮะ อ่ะ มาดูส่วนประกอบด้านในนะฮะก็จะมีปุ่มกด นะฮะตำแหน่งนี้ เป็นแผงสำหรับกด สั่งงานนะฮะแล้วก็มีแบตเตอรี่ เป็นลิเธียมไอออนนะฮะ1ก้อน ลำโพง2ข้างแล้วก็ passive 2ตัวนะฮะ ตัวนี้เป็นลำโพง ไม่รู้กี่วัตต์นะฮะ2ตัว ทีนี้เรามาดูโฟกัสที่ปัญหา ก็คือ บอร์ดตัวนี้ฮะ ที่เสียไป นะฮะด้านในไม่มีแล้วฮะโล่งแล้วเนี่ย แกนกลางสำหรับชาร์จเนี่ยหักไปฮะ แล้วก็ขา หักไป โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปหาตัว port ตัวนี้นะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนกัน นะฮะ พอร์ตเป็นรูหมดแล้วฮะเนี่ยไม่ว่างเลย เนี่ยฮะเป็นรูทะลุหมดแล้วฮะเนี่ย โอเคฮะผมก็ คราวที่แล้วก็สั่งมาเผื่อไว้เยอะฮะเนี่ยพอร์ต โอเคฮะเดี๋ยวเราเอาพอร์ตใหม่นี้ไปเปลี่ยนกันนะฮะ นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราลอง ไปติดตั้งกันดูนะฮะว่า จะได้ไหม เพราะว่าเล็กเหลือเกิน โอเคครับเพื่อนก็พยายามแล้วไปไม่รอดครับ พอร์ตมันเล็กเกินผมบัดกี ไม่ได้ตาไม่ดีพอฮะ ก็เดี๋ยวผมเอาสายไฟมาต่อแล้วก็ใส่พอร์ตชาร์จ เป็นแบบ พอร์ตอะแดปเตอร์แทนนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาไฟลบนะฮะที่ขาอุปกรณ์นะฮะ แล้วก็ตำแหน่งไฟบวกก็เอามาเชื่อมต่อที่ตำแหน่งนี้ฮะ โอเคฮะติดตามชมฮะ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเอาสายไฟเชื่อมก่อนฮะ ก็สีฟ้าเราใช้เป็นสายกาวนะสายลบ เดี๋ยวเราเชื่อมกับขาอุปกรณ์นี่แหละฮะ คิดว่าอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาส่องเก็บรายละเอียดดูอีกทีนึงฮะว่ามัน ไปช็อตในตำแหน่งอื่นๆไหม มันโดนเฉพาะตำแหน่งที่เราต้องการให้โดนหรือเปล่า โอเคครับเพื่อนเราได้อะแดปเตอร์เก่าตัวนี้นะฮะ ไม่ได้ใช้เราก็ไปตัดสาย ตัวนี้เป็น 4.9 โวลต์ 450 มิลลิแอมป์ ตัวนี้แหละฮะ แล้วก็ ตัดปลายพอร์ตด้านหนึ่งฮะออก ตัวนี้เป็นของชาร์จ ตัวเก่าแล้วฮะไม่ได้ใช้งาน ตัวนี้เอามาต่อกับพอร์ตตัวนี้ฮะ สำหรับ เสียบชาร์จนะฮะ โอเคฮะเชื่อมต่อได้เลยฮะ ท่อหดหุ้มฮะ ท่อหดตัวใหญ่หุ้มทับด้านนอกอีกรอบหนึ่งฮะเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวลองเสียบชาร์จดูนะฮะ ไฟจะเข้าไหม โอเคครับพอดีพอร์ตตัวนั้น มันไม่เข้ากับตัวผู้ฮะก็เลยต้องใช้พอร์ตตัวนี้แทน ก็คงต้องให้ปลายสายโผล่ออกมาเงี้ยฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองเสียบดูฮะ ว่าบอร์ดมันทำงานได้ไหม ฮะเสียบสายชาร์จดูนะฮะ เสียบปลั๊กฮะ โอเคฮะไฟติดแล้วนะฮะ เดี๋ยวพลิกบอร์ดให้ดูนะฮะ ไฟแสดงฐานะติดแล้วฮะ โอเคฮะเสียบนะฮะ เพื่อนจะเห็นว่าไฟแสดงฐานะติดนะฮะ ฐานะการชาร์จ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมก็คงจะต้องหาตำแหน่งเจาะ สำหรับชาร์จ ก็ฝั่งนี้ว่างๆก็เดี๋ยวเอาเจาะตรงนี้ฮะ ใช้สายไฟออกมาตรงนี้โอเคฮะลุยฮะ เดี๋ยวผมเอาสายไฟออกมาตรงนี้ฮะ เนี่ยตำแหน่งนี้แหละฮะที่จะทำการชาร์จ ก็คงจะปล่อยสายไว้ประมาณอย่างนี้แหละฮะ อีกด้านหนึ่งก็ต่อสายได้เลยฮะ ตอนนี้ลบนะฮะ ตอนนี้สายไฟบวก กีไว้หน่อยจะได้แข็งแรงฮะ เดี๋ยวเราท่อหดมาหุ้มนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรานำไปประกอบกับนะฮะ ตัวอย่างเข้าที่แล้วก็ประกบเลยฮะ ก็โผล่ๆหน่อยนะฮะ อาจจะหน้าตาไม่ดีแต่ใช้ได้ฮะ พอดีตัวแจ็คสำหรับ ต่อที่มันเป็นฝังอยู่เนี่ยฮะมันคนละไซส์กับหัวชาร์จ ผมไม่มี ก็ เอางี้ฮะชั่วคราว พอใช้ได้ฮะ จะ โอเคครับเพื่อนก็ได้หน้าตาออกมา ประมาณนี้นะฮะก็ใส่สาย <coughs> ชาร์จตัวนี้ไปแทนนะฮะเพราะว่าผมไม่มี port ตัวนั้น โอเคฮะก็พอใช้ได้ฮะก็ยืดอายุการใช้งาน ของเครื่องให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราลองเสียบชาร์จดูนะฮะ ก็ใช้ สายชาร์จที่เราทำไว้นะฮะเสียบชาร์จตรงนี้ฮะ ก็จะเห็นว่าไฟแดงสถานะการชาร์จติดแล้วนะฮะ ลองเปิดดูฮะ โอเค นะฮะก็ ทำงานได้ฮะ โอเคครับ PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำก็ขอจบคลิปการนำเสนอการแก้ไขปัญหา ลำโพงบลูทูธ Empire 7 ตัวนี้นะฮะมาในอาการขาแจ็ค ชำรุดหักแล้วก็ผุพังไปนะฮะผมก็เปลี่ยนใช้ port แบบนี้ชาร์จแทนนะฮะเพราะว่าไม่มีแบบตัว fix กลมๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนมีตัว fix แล้วก็ เป็นแบบ port กลมเหมือนเมื่อก่อนที่ผมเคยทำไปตัวหนึ่งฮะตัวนั้นก็จะสวยงามกว่านี้นะฮะก็ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อเพื่อนๆมีปัญหาลักษณะคล้ายๆกันก็ได้นำวิธีการนะฮะไปลองปรับใช้ดู ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆ แล้วก็ผู้ที่สนใจขอบคุณครับที่รับชมคลิปมาจนจบ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ